วัสดีนะฮะ ก็ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องไอ้นักกฎหมายมันมีนักกฎหมายคนหนึ่ง สร้างมูลค่าเพิ่มตัวเองจังเลยเฮ้ยมึงเรียนกฎหมายมาเนี่ยนะด้วยความเคารพจริงๆนะด้วยความเคารพทั้งมหาวิทยาลัยที่มึงจบมาด้วยความเคารพสภาทนายความ นะฮะด้วยความเคารพอย่างยิ่งยวดเลย กรุณาสอนสั่งไอ้นักกฎหมายคนนี้หน่อยเนี่ย ในเมื่อคุณรู้ว่ามันคุณมีพยานหลักฐานเนี่ย ในกอในขอเหี้ยอะไรเนี่ยนะ ด้วยความเคารพที่หยาบคายนะฮะผมเด็กวัดพุทธ นะฮะภูมิหลังมันก็ไม่ได้ว่าดีเดย์แล้วหรอกนะคนพ่อคนแม่ไม่มี <laughs> นะ ขอร้องนะคุณบอกคุณมีหลักฐานเนี่ย นะฮะคุณไม่ไปกล่าวโทษ คุณไม่กล่าวโทษ หรือยื่นปปช.นะตามมาตรา63นะฮะมาตรา63มาตรา51รัฐธรรมนูญเนี่ยคุณมีสิทธิ์อยู่แล้ว นะคุณไปคือคุณเนี่ยอย่าท่องจำแต่ตัวบท นะอย่าท่องจำแต่ วิแพ่ง55อย่าท่องจำแต่1299ปพพอะไรเงี้ย นะอย่าท่องจำแต่เรื่อง59อาญา เข้าใจไหมฮะคุณอ่านรัฐธรรมนูญบ้าง คุณมีสิทธิ์นะฮะตามรัฐธรรมนูญคุณยื่นปปช.เลย นะฮะให้ตรวจสอบ เข้าใจไหมไม่ใช่มาคุณมาแหกปากเปล่าเปล่าเพื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเอง นะ ทำให้องค์กรตำรวจเขาเสื่อมเสีย คุณมีหลักฐานคุณฟ้องเลยจบ โอเคป่ะไอ้นักกฎหมายส้นตีนด้วยความเคารพ นะครับ นะฮะมึงจบจากมหาวิทยาลัยไหนกูไม่รู้กูไม่สน กูมหาวิทยาลัยบ้านนอกไอ้เหี้ย นะ แล้วสภาทนายความมากรุณา นะกำชับเรื่องมาตรฐานจริยธรรมมันหน่อย นะอย่าที่ออกมาสร้างแสง นะไอ้ที่ค่าที่ปรึกษา 3,000 ส้นตีนอะไรนาทีละ3,000 ส้นตีนอะไรนะไม่เอานะ กูไม่เห็นสภาทนายความทำเหี้ยอะไรเลย ไอ้ธนกิจมึง ตรวจสอบมาตรฐานมันหน่อยหรือพวกมึงพวกเดียวกันด้วยความเคารพไอ้กิจ ไอ้กิจ ด้วยความเคารพ มึงพวกเดียวกันมาหรือเปล่า พวกหิวแสง ไอ้สัตว์ เคารพหน่อยนะฮะเคารพหน่อยเคารพเกณฑ์และคุณค่าแห่งกฎหมายหน่อย นะฮะ เคารพองค์กรแต่ละองค์กรหน่อยนะฮะอย่าให้องค์กรเขาเสื่อมเสียแล้วสร้างเพื่อสร้างมูลค่าให้ตัวเอง ให้สังคมหรือประชาชนเขารับรู้ว่ามึงนี่เก่งกว่าคนอื่นไม่ใช่ นะฮะ มึงท่องจำแต่ตัวบทท่องจำแต่ฎีกาส้นตีนอะไรมึงอย่าลืมว่าศาลไม่ได้มีอำนาจในการออกกฎหมายนะ นะฮะ ศาลมีอำนาจในการวินิจฉัย นะพิพากษาอรรถคดี เพราะฉะนั้นไอ้การที่พวกมึงอ้างคำพิพากษาฎีกากันมาเนี่ยมันเสมือนกับว่าพวกมึงเนี่ย ไปให้ค่าแก่องค์กรตุลาการในการตรากฎหมายนะด้วยความเคารพองค์กรตุลาการ นะครับ ไม่โกรธกันนะฮะองค์กรตุลาการด้วยความเคารพอย่างยิ่งยวดนะผมกล่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับ นะไอ้นักกฎหมายส้นตีนอย่ามาทำหน้าเก๊กหล่ออยู่ใกล้จะตบเลย นะครับ สภาทนายเหมือนกันนะนาทีที่ปรึกษานาทีละ 3,000 ส้นตีนอะไรตรวจสอบมาหรือเปล่า ด้วยความเคารพนะครับ นะฮะเข้าใจหน่อยเข้าใจในเกณฑ์และคุณค่าแห่งกฎหมายหน่อย นะฮะถ้าไม่เข้าใจมานี้ผมจะไปสอนให้ นะด้วยความเคารพนะเพื่อประโยชน์สาธารณะอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนดังบัญญัติไว้ในมาตรา 3 วรรค 2 แห่งรัฐธรรมนูญ นะฮะด้วยความเคารพอย่างยิ่งยวดนะถ้าไอ้นักกฎหมายมันส้นตีนได้มีปัญหามามึงกับกูมา <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้เด็กวันซืนไอ้เหี้ย <laughs> ด้วยความเคารพกูไม่มีเหี้ยอะไรจะเสียไอ้สัตว์ นะแต่อย่ามาพูดทำลายองค์กร ของคนอื่นเขาแล้วมาเพื่อสร้างตัวเองว่าเก่งเก่งเหี้ยเลยเย็ดแม่พวกมึงรับเงินเนี่ยขอโทษที่หยาบคายเข้าใจปะ ไอ้สัตว์ อย่าทะลึ่งเข้าใจนะฮะด้วยความเคารพสวัสดีครับ